สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการเทพเสริมดวง
สวัสดีครับ องค์เทพเสริมดวง วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องการอ้างเทพ คือคนเราเนี่ย พอจิตประสาทหลอนเนี่ย ก็จะไปอ้างเอาเรื่องเกี่ยวกับองค์เทพ อันนี้ผมพูดตามหลักความจริงเลยนะ เพราะว่าผมสัมผัสคนมาหลายแบบในชีวิตของการเป็นคนมีองค์ แล้วการทำพิธีเกี่ยวกับการ ทำเกี่ยวกับการตรวจองค์ตรวจเทพและอะไรสารพัดมามันมีหลายแบบรูปแบบ แต่ว่าผมจะเล่าคร่าวๆ โดยที่ว่าบางคนนะที่มาหาผมนะหลงผิดมีนะ แต่ผมก็จะเล่าไปตามความเป็นจริง ที่ตัวเองเนี่ยสัมผัสมาแล้วก็เห็นมา คือ คนเราเนี่ยนับถือเทพได้อะไรได้ แต่อย่าไปอ้างเอาท่านมาดึงท่านลงมาเป็นความคิดของตัวเองนะ เอาละเดี๋ยวผมจะทำการบูชาก่อนนะครับนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมสักกะ
โอมนะโมสักกะเทวะวันทานังสุขิตามหาราโภ
ทุติยัมปินะโมสักกะเทววันทานังสุขิตามหาราโภ
ทุติยัมปินะโมสักกะเทวะวันทานังสุขิตามหาราโภ ตาติยัมปินะโมสักกะเทวะวันทานัง
ตาติยัมปินะโมสักกะเทว วันทานังสุขิตามหาราโภ โอม
โอม
นะ วันนี้ก็มาคุยกันนะถึงเรื่องการอ้างองค์เทพ คือบางคนไปนั่งแอบอ้างเอง โดยที่ว่าตัวเองยังไม่รู้เรื่องนะ
กับอาจารย์โอและอาจารย์
ตัวเองก็ยังไม่เข้าใจนะถามว่าเพราะอะไร หลายๆคนมาเล่าให้ผมฟังนะเอาพูดตรงๆเลยนะบางคนก็บอกผมว่า อาจารย์ผมอะเนี่ย องค์เทพ
ท่านปู่
อ่ะท่านปู่
ท่านปู่อะไร
อาจารย์โอเล่าเลยอ่ะ
ท่านปู่อะไรไม่ได้พูดไม่ได้
อาจารย์ คือท่านพ่อท่านบอกว่าท่านเล่ามาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ผมก็มานั่งคิดๆนะว่า
บอกให้ทำอย่างงู้น
บอกให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นบางคนมันก็ไม่จริงอ่ะมันไม่จริงคืออะไรรู้ไหม
คือมันอยากทำเอง แต่มันอ้างว่าปู่บอกให้ทำ คือมันจะทำอยู่แล้วล่ะแต่ว่า ปู่ก็บอกมาว่าให้ทำแบบนี้
อืม
ปู่ก็บอกมาบอกให้ทำแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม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  ผมเนี่ยอยู่กับวงการนี้มาผมเจอทั้งคนเป็นแบบหลายแบบอะเอาง่ายๆแหละมีทั้งจริงทั้งปลอมมีทั้งเท็จมีทั้งคิดมากมีทั้งเป็นโรคประสาทแล้วมีทั้งแบบว่าอะไรนะแก้ไขปัญหาให้ตัวเองไม่ได้นะผมเจอเยอะนะ
อย่างแรกก็เจอนะที่ตั้งนานแล้วล่ะเจอว่า
อืม
อาจารย์ท็อปเล่าให้ฟังว่ามีน้องคนหนึ่งอ่ะเขาเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นหมอนวดอ่ะ
อืม
แล้วอาจารย์ท็อปก็แนะนำว่าเออเนี่ย เขาอยากเรียนไพ่พรหมยานหรือไพ่อะไรก็ไม่รู้ไพ่อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
อืม
ก็เลยบอกว่าให้ไปเรียนที่สมาคมถ้าเป็นแพทย์พรหมยาเรียนไม่ได้นะให้ไปเรียนสมาคมนี้สิไปเรียนสมาคมนี้สิ เสร็จแล้วเขาไปเรียนได้ครั้งเดียว แล้วคราวนี้เจอหน้ากันอีกก็ถามว่าเป็นไงเรียนเป็นไงบ้างปรากฏว่าบอกเขาบอกว่า อะไรนะ
เขาบอกว่าเขา
แม่ท่านแม่พระแม่บอก
พระแม่บอกว่าไม่ให้เรียน
ไม่ต้องเรียนก็ได้
มันไม่ใช่อะมันทุกคนมันต้องมีการเรียนมันต้องมีการฝึกการฝนเพราะว่าหลายๆคนมาบอกว่าพรสวรรค์หรือจะสู้พรแสวงพรแสวงก็ยังไม่เท่าการพัฒนาตัวเองด้วยการว่าไปรู้จริง นะไปอ่านจริงไปเขียนจริงแล้วก็ไปเหมือนกับว่าเข้าใจความหมายในไพ่นั้นจริงเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย
คือว่าหลายๆคนอ้างเทพเพื่อกิเลสสนองกิเลสตัวเองอะ ตัวเองไม่อยากทำอันนี้ก็บอกว่าคุณแม่ไม่ต้องพระแม่ไม่ต้องทำบอกว่าไม่ต้องทำตัวเองอยากทำอันนี้ก็บอกว่า
อืม อืม
ท่านปู่บอกให้ทำอะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยอะ
อืมอืมอืม
จนเราแบบ อุ้ยรำคาญว่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะยังไงกันแน่
อืม อืม
ที่รู้ๆอ่ะ จะทำอะไรอ่ะก็อ้างไปหมดอ่ะ
คืออย่าอ้าง
แทบทุกครั้งที่คุยกันอ่ะเนี่ยแบบ
อืมอืมไม่มีประโยชน์
คือแบบรำคาญแล้วอ่ะ
มันไม่มีประโยชน์เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยผมพูดเลยนะ พรแสวงอ่ะต้องมีมากกว่าพรสวรรค์นะถามว่ามีไหมมันมีไว้ก็ดีแต่ข้างล่างอ่ะต้องมีพรแสวงพอตัวเพราะถ้าไม่มีพรแสวงเลยมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะ
คล้ายๆ คล้ายๆกับอะไรรู้ป่ะตั้งแต่เด็กมา
การสะกดจิตตัวเองอะไรเงี้ย
ตั้งแต่เด็กมา เรียนหนังสือมา
อืม
เขาจะมี คนสองประเภทคือเก่ง แต่ขี้เกียจ
อืม
อันนี้คือไม่น่ากลัวแต่ว่าไอ้พวก
อืม
เรียนไม่เก่งอะแต่ขยันเนี่ยอันเนี้ยน่ากลัวเพราะว่ามันจะได้คะแนนดีกว่าเรา
อืม
ผู้ใหญ่เขาชอบเปรียบเทียบเนี่ยอย่างอาจารย์โอ้เนี่ยเรียนเก่งแต่ขี้เกียจเองก็เลยผลการเรียนมันก็ได้แค่3กว่า อะไรอย่างเงี้ย
อืม
หลายๆครั้งหลายๆคราอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
จนบอกว่าคนเนี้ยเขาขยันมากเลยน้องคนนี้ขยันมากเลยนะ เดี๋ยวดูผลการเรียนซิจะเป็นยังไงปรากฏว่าได้มากกว่าเรา
อืม
เขาขยันไง แต่ไอ้ที่ว่าเข้าใจเร็วหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ ต้องแบบทบทวนหลายรอบเลยอะ กว่าจะเข้าใจนะคะ แล้วก็ นะขยันไงเลยได้เกรดสูงกว่า
อืม
มีอะไรอีก
คือการที่เอาองค์เทพมาอ้างอ่ะผมจะเล่าให้ฟังมันมีเหตุผลอยู่ประมาณสองสามอย่างหนึ่งแรกเลยนะ อยากให้คนเนี่ยมีสนใจเรามีความรู้สึกว่าเราสิ่งที่เราทำเนี่ยมันใช่มันถูกต้อง และสอง ให้สังเกตดูว่า มันมีคนที่แบบว่าเหมือนกับว่าไม่เข้าใจเรื่องราวขององค์เทพแล้วก็บอกว่าองค์เทพสื่ออย่างงู้นสื่ออย่างนี้สื่ออย่างนั้นผมบอกนะจริงๆอ่ะท่านจะไม่สื่ออะไรพร่ำเพรื่อ ท่านจะมายามจำเป็นจริงๆยามจำเป็นผมพูดเลยในชีวิตผมเนี่ยท่านมาเนี่ยมาสั่งงานอะไรเสร็จแล้วท่านก็หายไปเลยถามว่าหายไปนานไหม ทุกวันเนี่ยถามว่าสื่อได้ไหมก็สื่อได้แต่ผมเอาพอจำเป็น
อาจารย์ท็อปท่านมาบอกอาจารย์ท็อปทำอะไรอย่างเงี้ยตั้ง นานยังครั้งสุดท้าย
10 ปีก่อนแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าท่านอยากจะสื่ออะไรมาจะมาในตอนกำลังสวดมนต์จะเห็นจะ คือตอนสวดมนต์เนี่ย <coughs> จะเป็นช่วงที่เข้าสมาธิ ไม่ใช่ตอนนั่งกินข้าวหรืออะไรอย่างนี้แล้วพูดว่าท่านปู่ท่านพ่อสั่งอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่นะ
อืมอืม
จะมาเวลาสวดมนต์เสียงถามว่าจะได้ยินตอนไหนตอนที่กำลังเข้าสมาธิแล้วรู้สึกว่าอารมณ์มันสบายมันโล่ง นั่นแหละช่วงที่กำลังสบายช่วงที่โล่งอ่ะภาพมันจะวิ่งขึ้นมาได้แต่ถ้าเกิดว่าแบบนั่งกินข้าวอยู่นั่งคุยอยู่แล้วท่านบอกอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่ละ เวลาทำมันจะต้องเป็นเวลาที่จำเพาะจริงๆแล้วเวลาสื่อมันไม่สามารถออกไปสื่อข้างนอกได้ตลอดเวลาขนาดนั้น
แล้วอย่างนี้ล่ะเขาบอกว่าท่านชอบมาฮะเวลาเนี้ย
ไม่
เวลาเนี้ยท่านชอบมาช่วงเนี้ยแหละท่านชอบมา
อืม
แต่ว่าเอาประมาณว่าสัปดาห์หนึ่งมาประมาณ3 ครั้งอะ
ของผมไม่ใช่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 ละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ละ ไม่ใช่แบบว่าท่านบอกว่าคือ ถ้าจะเอามาอ้างนะเพื่อที่จะให้อาจารย์เนี่ยเชื่อและยอมรับอ่ะ
มันไม่มีประโยชน์
แค่คุณพูดด้วยความจริงใจอ่ะอาจารย์ก็เชื่อแล้ว
อืมอืม
คุณไม่ต้องไปอ้างพ่ออ้างปู่
อืมอืม
รำคาญ
อืมคือเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันก็เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยเจอปู่9,999แกมาหาผม ปู่9,999ในที่เนี้ยผมก็เข้าใจนะว่าแกเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลผมบางทีผมก็นั่งมองนะ คือผมจะ
คนนี้เป็นตัวอย่างที่ดีให้คนอื่นมากเลยอะ
ปู่ 9,999
เป็นตัวอย่างเลยอะ
อืม
ให้เราเนี่ยเอามาได้พูดกันเพราะว่าอาการแบบนี้คือต้องปรับปรุง
อืมอืมอืม
ต้องปรับปรุงตัวเองละต้องปรับปรุงความคิดตัวเองละ
อืม ต้องไปหาหมอแล้วนะ
คือจริงๆบางทีหมอก็ได้แค่ให้ยาแล้วก็
อืมอืม
กินแล้วก็นอนหลับไปแล้วก็คลายเครียด
อืม
แต่ว่าความเชื่อในหัวเขาอะ
อืม
เขาต้องเปลี่ยนต้องมีคนที่แบบว่า อย่างอาจารย์ท็อปเงี้ยบอกเขาไปว่าบุญเนี่ยเป็นยังไงคะ
ผม อย่างผมดูรายการมิติที่หก ผมดูเรื่องไอ้นี่
อืม
อะไรนะเรื่อง เพื่อนในจินตนาการหรือพ่อในจินตนาการหรือแม่ในจินตนาการ ผมนั่งคิดตอนนั้นว่าจินตนาการก็คือว่าคนนั้นน่ะ มีความคิดเป็นแบบว่าในจินตนาการเขาบอกอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่เขาไม่มันไม่ตรงกับความจริง ถ้าอย่างบางนักบาสเนี่ยถ้าเขาพัฒนาฝึกตัวเองทุกวันทุกวันแล้วเขาบอกว่า เพื่อนที่อยู่ในจินตนาการบอกให้ทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นแต่สุดท้ายเขาก็ทำจริงถามว่าทำจริงไหมเขาก็ฝึกหนักขึ้นทุกทำทุกอย่างจริงสุดท้ายมันก็ตอนแข่งเขาก็เก่งขึ้น แต่ว่ามันเป็นในจินตนาการสุดท้ายเนี่ยอย่างมีเด็กคนหนึ่งเขาบอกว่ามีเพื่อนเขาคนหนึ่งบอกให้เขาเนี่ยทำร้ายคนอื่นอะไรเงี้ยมีดอะไรเงี้ยแทงคนเสร็จแล้วหมอทางจิตเวชก็บอกว่า เด็กคนนี้ต่อไปอ่ะเขาจะอันตรายเขาจะกลายเป็นคนอันตรายในอนาคตที่จะเกิดขึ้นพ่อแม่ของเด็กตั้งแต่นั้นมาเขาก็หายไปเลยแล้วเขาก็พาเด็กคนนี้ไปอยู่ที่อื่นเลยไกลๆเลย ผมก็เลยรู้ตอนนั้นผมดูอะไรนะเขาบอกว่าในรายการนี้เขาบอกว่าเป็นเพื่อนในจินตนาการในที่นี้ผมคิดในจินตนาการมีสองอย่างนะเรื่ององค์เทพเนี่ยถามว่าคนมีจริงอ่ะเขาจะเข้าใจเอง เพราะว่าถ้ามีจริงอ่ะพลังงานมันจะวิ่งพลังงานวิ่งในที่นี้ผมรู้เป็นยังไง ถ้าคนที่ฝึกสมาธิมากๆจะเข้าใจเรื่องพลังงานวิ่งแต่ถ้าคนที่ไม่ได้ฝึกสมาธิเนี่ยจะเข้าใจแค่เพียงว่าจินตนาการแล้วพูดไปจินตนาการแล้วพูดไปคำว่าจินตนาการแล้วพูดไปกับความจริงไม่เหมือนกัน มันจะมีข้อแตกต่างกัน เพราะว่าที่ผมเจอเมื่อล่าสุดเนี่ยจะเอาเทพออกจากตัวในที่นี้คือเขาจินตนาการ ถ้าผมบอกเลยนะพลังงานอะไรก็ตามที่เขาอยู่กับเรามานานแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าสัญญาเก่า สัญญานี่คือสัญญาเกี่ยวกับองค์เทพการรับขันครูการอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีทางถอนออกได้แม้แต่น้อย
อืม
นอกจากว่าคนนั้นจะตายจากไปถึงถ้าตายจากไปก็ยังต้องวนเวียนกันอยู่ดีผมพูดเลยนะแม้กระทั่งพระมหาชนกเองผมเปรียบเรื่องพระมหาชนก ลอยอยู่ในทะเล7 วัน 7 คืน นางเมขลาที่ดูแลทะเลนั้นเป็นแม่ในอดีตชาติ มาช่วย ยกไปเมืองที่ตัวเองต้องไป สุดท้ายแล้วผมบอกเลยว่าเป็นการผูกพันเขาเรียกอดีตชาติ นางเมขลานั้นคือมารดา ก็ก่อนที่ท่านจะหลับไปหรือสลบไปเนี่ยด้วยว่าหมดแรงเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านต้องการไปที่ไหนก็ต้องการไปเมือง นะไปเมืองที่พ่อเคยปกครองนะ พระมหาชนกก็จึงไปนอนอยู่ในโขดหินที่อยู่หน้าเมือง ถามว่า คนบางคนคิดจินตนาการสื่อได้ไอ้นู่นได้ไอ้นี่ได้แต่สุดท้ายสื่อนั้นมันไม่จริง
อาจารย์ท็อป
ฮะ
โอ้นึกถึงเลยอะ
อืม
ตำนานของโรงเรียนที่โอเรียนเองอะ
เอออ่ะ
อาจารย์จบมาจากโรงเรียน
เล่าไป
เซนต์โจนออฟอาร์
เออเออเออ
เทคโนโลยีนะคะซึ่งเป็นพาณิชยการด้วยเมื่อก่อน
อืมอืมอืม
ก็เข้าไปเรียนแล้วก็เขาก็เล่าถึงเรื่องของ นักบุญโยนนักบุญเขาเรียกโยนออฟอาร์คอะจริงๆแล้วว่าชื่อโรงเรียนเขาชื่อโยนออฟอาร์คนะคะ
อืม อืม อืมอืมอืม
แต่ของโอเนี่ยเป็นอยอยอยอใหญ่เขาเรียกยอใหญ่โยนออฟอาร์คใหญ่เพราะว่า
อืมอืม
จะเป็นระดับพาณิชยการหรือเทคโนโลยี
อืม
แต่ว่าจะมียอเล็กก็คืออนุบาลถึงมสาม
อืม
หรือว่าปหนึ่งถึงมสามเนี่ยแหละไม่แน่ใจนะ เสร็จแล้วอะไรรู้ป่ะพอโอเรียนเนี่ยเขาก็สอนถึงเรื่องของนักบุญโยน
อืม อืม
ซึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอยู่ใน ยุคสงคราม เขาอะ มีคล้ายๆแบบคนมากระซิบข้างหูว่าเขาต้องไม่ทำอย่างง้นอย่างนี้
อืม
เพื่อที่จะกอบกู้
ฝรั่งเศส
ใช่อะไรก็ไม่รู้สักเมืองหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ
ใช่เขากู้ฝรั่งเศส
คือในเรื่องอะเขาเคยเอามาทำเป็นภาพยนตร์ด้วยนะ
หนังเออเออ
เออเรื่องนักบุญโยนเนี่ยค่ะเป็นผู้หญิง
สุดท้ายโดนเผา
สุดท้ายคือเขาไปรบด้วยใส่ชุดเกราะเหมือนผู้ชายแล้วออกรบ
เออ อืมอืมอืม
สุดท้าย เขาโดนฆ่าเพราะว่า
กษัตริย์อังกฤษไม่พาไม่ส่งกษัตริย์ไปช่วย
เขา เขาพวกนั้นน่ะพวกนั้นน่ะเขารู้ว่า
เออ
นักบุญโยนเนี่ย เขามี คล้ายๆแบบเสียงกระซิบให้เขาทำนู่นทำนี่ทำนั่น
อืม
เขาเลยมองว่าเป็นพวกพ่อมดหมอผีแม่มดอะไรพวกเนี้ย
อืม อืมอืมอืม
เขาก็เลย ฆ่าโดยการเผา
อืม อืม
คนพวกนี้ไปคือสมัยโบราณเนี่ยจะมีความเชื่อแบบนี้ว่าพวกพ่อมดหมอผีอะไรพวกเนี้ยพ่อมดแม่มดเนี่ย มันเป็นพวกที่แบบว่าไม่ดี
อืม
ต้องถูกทำเขาเรียกอะไรต้องอย่าง
ถูกทำลายต้องถูกทำลายด้วยการเผา
คล้ายๆ อย่างคล้ายๆ พระเจ้าอะ
เออ
พระเจ้าของในศาสนาคริสต์นะคะ
พระเยซู พระเยซูที่โดน
ใช่
ตอกมือเหล็กหินตอกมือตอกเท้า
เพราะว่าอัน นี้ ตอกไว้กับ ไม้กางเขน เสร็จแล้วอะไรรู้ไหมคือต้องฆ่าคนพวกนี้เพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนคล้ายๆว่ามีอะไรที่แบบว่าเหมือนมีเวทมนต์มี อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
มีพลังพิเศษบางอย่าง
พลังพิเศษอะไรบางอย่างเพื่อซึ่งเขาไม่เชื่อกันเขาเชื่อว่าเป็นพ่อมดแม่มดพวกนี้
อืม เออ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 
เขาก็เลยต้องฆ่าทิ้งกันเรื่องมันเป็นอย่างนี้
เออ เออแต่สำหรับผมเนี่ยซึ่งสัมผัสคนมานานนะคนมีองค์จริงอ่ะเวลาเข้ามาใกล้ผมอ่ะผมพูดนะตามลักษณะที่ผมรู้นะและเข้าใจมาตลอดนะ ขนจะลุกก่อนลุกข้างหลังข้างหลังขนลุกดูจะรู้สึกวูบพักหนึ่ง
อืม
อันนี้คือของจริงแต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วเล่าเรื่องนู่นเรื่องนี่นะอันนั้นคือเพ้อเพ้อเนี่ย <laughs> เพ้อนี่รู้สึกจะมีเยอะ มีคนโทรมาหาผมบ่อยแล้วก็เพ้อเพ้อเล่าให้ฟังนะเขาเป็นสายญาณพญานาคแล้วเขาโทรมาแล้วเขาบอกว่าเขามีหน้าที่ช่วยผีผมก็งงไอ้นาคมันให้น้ำให้น้ำให้น้ำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารนี่มันช่วยผียังไงวะ ให้ถูกหวยนี่ว่าไอ้เราคิดในใจตอนนั้น มันเป็นยังไงวะช่วยผีไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิมันเป็นยังไงเขาบอกงี้แล้วสวดมนต์ไหมเขาบอกสวดไม่ค่อยเป็นหรอกนะเขาบอกเขาได้อย่างเดียวนะจะแบจะแบจะแบ
อะไรอ่ะ
<laughs> ไม่รู้เขาบอกมันเป็นภาษาชั้นสูง เขาบอกว่า เรามานั่งคิดในใจเอ๊ะอะไรภาษาอะไรจะแบจะแบจะแบ เราก็นั่งคิด
ใครบอกเนี่ย
เขาโทรมานานแล้วเขาบอกเขามีสายยานชั้นสูงผมก็นั่งคิดในใจเอ๊ะ พญานาคอะไรวะไม่สวดมนต์เป็นภาษามนุษย์ เราก็นั่งคิดในใจนะแล้วเขาบอกว่าเขามีญาณพิเศษอย่างรู้แน่เขายังรู้หลายอย่างแน่เขาบอกผมอย่างเงี้ยผมก็นั่งฟังผมรู้แล้วแหละว่ามันมีอาการอะไรบางอย่างนะผมก็เลยวางหูไป ด้วยมนต์พิเศษกดปุ่มตืด เสียงมันก็คลาย แล้วบล็อกทิ้งเลยนะ อันนี้เรื่องจริงที่เราให้ฟังคือ ชีวิตผม
โทรมากี่ครั้ง
ครั้งเดียวพอแล้วบล็อกเลยคือมันหลายคือผมจะเล่าให้ฟังผมเจอมาหลายเคสแล้วผมเจอแบบมาถึงเพ้อบอกไอ้ เนี่ยปุ๊
คือถ้าเป็นคนที่มีญาณจริงอาจารย์ท้อจะสัมผัสได้
มันจะสัมผัสได้เองมันจะรู้เอง
แต่ว่าถ้าเป็นคนที่แบบ คือมันดูออกอะใครๆก็ดูออกเรื่องคนที่แบบ
มัน คือมันมีเพ้อมันมีเพ้อกับมีจริงแต่ถามว่าตลอดชีวิตอะจริงกับเพ้ออะผมแยกออกไหมแยกออกนะแต่ผมว่าถามว่าเจอมาเยอะไหมในชีวิตเนี่ยเจอมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วก็เข้าใจอย่างหนึ่งว่ามันมีเพ้อกับจริงผมถึงได้ดูเรื่องมิติที่6เรื่องเกี่ยวกับ
เออ
จินตนาการ นะ
เพื่อนในจินตนาการ
เพื่อนในจินตนาการผมนั่งดูนะแล้วผมก็คิดในใจเฮ้ยมันเหมือนจริงๆนะเนี่ยถามว่ามันเหมือนยังไง
อืม
คนที่อยู่ในวงการร่างทรงองค์เทพจริงๆกับคนที่เพ้อไม่เหมือนกันแล้วมันมีคนอยู่สองสามจำพวกหนึ่ง ฝึกมาเพื่อที่จะต้องการให้คนยอมรับอ้างเทพเพื่อให้คนยอมรับว่าผมมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะแล้วประเภทที่สองคืออะไรรู้ไหม
อืม
ต้องการให้สังคมภายนอกสนใจแบบไม่รู้จะ
อืมอืม
ไปคุยกับคนภายนอกไง
อืม
โอ้ยพลังเทพชั้นสูงเนี่ยอะไรเงี้ยแบบเงี้ยคือเข้าใจ พลังเทพชั้นสูงแต่ มันก็ต้องมีพิธีกรรมเข้ามาร่วมพิธีกรรมในที่นี้ก็คือคุณต้องมีดอกไม้มีธูปมีเทียนนะมีการบูชาครูก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณก็ต้องบูชาบรมครูสวดให้เป็น
สวด สวดคาถา
สวดให้เป็นแต่ไม่ใช่แบบมาถึงมันไม่ได้อะไรเลยผมก็เลยแบบคิดในใจ
คือไม่ใช่อยู่ๆก็แบบว่านั่งหลับตาแล้วก็
แล้วสั่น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 นั่นแหละ
หลับตาแล้วก็ วน
เขามาบอกผมว่าอะไรรู้ไหมเขารักษาโรคมาเยอะแล้วเขามีคาถามากมายแต่ผมนั่งมอง
วน
มันไม่ได้ยินสัก อย่างเลยใช่ไหม
ไม่ได้ยินเขาสวดคาถาอะไรเลย เขาจะบอกว่าสวดในใจก็ไม่ใช่ที่นะ
มันไม่ใช่ที่นะเพราะว่าการสวดอ่ะคุณต้องสวดเพื่ออะไร
อืม มันต้องสวดเพื่อ
เ
เปล่งเสียงออกมาด้วย
พื่อขอบารมีท่านอย่าง
อืม
โอมนะโม พระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ทุติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสายนามหาโอมสีคเนสายนามหาโอมสีคเนสายนามหา ถ้าสวดอย่างเงี้ยก็ยังเรียกว่า เราทำการบูชาท่านเพื่อขอพลังงานขอบารมีท่านลงมาแต่ไม่ใช่แบบ นั่งอยู่เงี้ยแล้วบอกว่าคนนู้นสื่อคนนี้สื่อคนนั้นสื่อผมสื่อได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
คือ
ไม่ใช่นะ
บางทีนะเราคุยกับใครสักคนหนึ่งอะที่แบบว่าเป็นคนธรรมดาทั่วไปอะที่เขามีสัจจะหรือว่าเขามีความจริงใจกับเราอะเขาไม่ต้องพูดก็ได้ว่าพ่อบอกมาอย่างนี้เขาถึงทำกับเราอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันบ่อยมากแบบว่าแทบจะแบบวันเว้นวันน่ะอาจารย์โอเจออะ
ผมไม่สนใจ
รำคาญมากเลยอะ
คือผมไม่สนใจอะไรใครเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมเจอทั้งคนหนึ่งในชีวิตนะในการตรวจองค์ตรวจเทพมาหนึ่งคนเป็นโรค สองไอ้พวกชอบหนีไอ้พวกชอบหนีองค์เทพ
อ๋อ ไอ้ ไอ้ที่ว่าอาจารย์ท็อปบอกว่าถ้ามีคนบ้ามาคุยกับอาจารย์โอจะคุยกับเขาไหมใช่ไหม
เออ
เออสุดท้ายอาจารย์โอก็คุยนะ
ถ้า
อืม
เป็นผมยังไงรู้ไหมผมเฉยๆ
เขาเฉยอ่านแล้วก็วางแค่นั้นพอไม่ต้องไปตอบอะไร
นั่นแหละนั่นแหละอาจารย์โอเริ่มเข้าใจผมแล้วใช่ไหมอาจารย์โอ
คือเข้าใจแล้วก็คือว่าไม่อยากตอบอะไรแล้วอะแบบว่าคือแบบไม่อยากอ่านด้วยบางทีอะแต่มันบางทีมันมีเรื่องไง
เออ ได้ไง เออ ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะตัวผมอะไม่ค่อยคิดอะไรกับใครแล้วคือไม่คิดนี่คืออะไรรู้ไหมบางคนอะเพ้อเจ้อพอคนเพ้อเจ้อกับผมมากๆผมก็เฉย เพ้อเจ้อนี่คืออะไรรู้ไหมเพ้อโอ้องค์เทพเขาให้พลังงานพิเศษผมถ้าเขาให้พลังงานพิเศษคุณแล้วทำไมคุณถึงไม่ร่ำไม่รวยแล้วทำไมคุณถึงไม่ออกไปหางานแล้วได้เงินมาเยอะๆทำไมคุณไม่ไปช่วยคนเรา
ไม่ช่วยคนน่ะเออ เอาพลังที่คุณสื่อได้นะไปช่วยคน
เออไปช่วยคนคุณไปดูเลยออกไปดูคนเลยไปทำอะไรก็ทำเลยทำรายการอย่างเราก็ได้นั่งพูดก็ได้แบบคุณจะนั่งพูดด้วยว่าคุณมีภูมิรู้เนี่ย ถ้าเคมีคุณมันตรงกันนะ คนเขาจะเชื่อจริงไหม
อืม
ถ้าเคมีหรือว่าเอาง่ายๆนะถ้าว่า สมาธิและความคิดและบารมีตรงกันเขาก็จะเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงกันสักอย่างอ่ะใครเขาจะมาเชื่อเราเอาตรงไหมอะนะวัดกันดูก็ได้
ก็ต้องมาคุยอ่ะ
กว่าผมจะทำรายการมาได้ขนาดนี้ ผมต้องผ่านหลายอย่างมาผมรู้ว่าอะไรคือของจริงอะไรคือของปลอมบางทีเนี่ย คนต้องเข้าใจนะบางคนมาบอกผมว่าอุ้ยมันสื่ออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นต้องถอนขันออกงี้นะอันนี้คือเพอละเพอนี่คืออะไรรู้ไหมคุณคิดว่าไปถอดเอาเทพออกเงี้ยผมบอกเลยนะ
รับขันกับอาจารย์มาดีๆอ่ะอันเนี้ยอาจารย์ท็อปเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าใครๆก็อยากรับขันด้วยนะพอรับขันแล้วชีวิตก็ดีขึ้นจริงอ่ะแต่ว่า
เออ อืม อืม
กลายเป็นว่าคุณไปเป็นมีอาการเหมือนคนที่เขา ออกมาจากโรงพยาบาลได้11 เดือนอ่ะ
คือเหมือนกับว่าคุณบอกว่าจิตคุณมันสื่อได้มันเปิดอย่างงี้
จิตมันเปิดแล้วแบบว่ารับได้ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย
จริงมันไม่ใช่
ทุกองค์มาอยู่มาลงทุกองค์เลยอะไรเงี้ย
เขาบอกกับผม
อันนี้อาการคุมประสาทนะคะ
ใช่เขาบอกผมว่าปู่ฤาษี 9,999 ผมนั่งคิดในใจนะ
แค่108ก็มึนละ
ผมบอกนะแค่องค์เดียวเนี่ยถ้าคุณรู้จริงๆนะถ้าคุณลงจริงๆนะแล้วคุณลงเป็นแล้วคุณรู้นะ
อืม องค์เดียวก็พอแล้วค่ะ
องค์เดียวเนี่ยตัวแทบฉีกนะ
อืม
ถ้าของจริงนะ แค่องค์เดียวแล้วลงเต็มๆนะลงแบบอิทธิฤทธิ์นะแล้วลงหนักๆนะโอ้โห
อาจารย์ท็อปไง ท่านท้าวมหาพรหมมาลง
ปวดทั้งตัวปวดทั้งคอเลยอะนะ
ท่านท้าวมหาพรหมท่านล่ำเหรอ
แล้ว
ตัวใหญ่
นักกล้าม
ตัวใหญ่
นักกล้าม
อืม
นักกล้ามดีๆนี่เลยแหละนะแล้วแถมกำลังมากหนักมากตัวใหญ่ร่างแทบฉีกนะ ถ้าคนรู้จริงๆอ่ะเขาจะไม่พูดเลยถึงปู่ฤาษี 9,999 พระองค์นะผมเจอมาเยอะ
เอาไปพูดกับใครก็กลายเป็นประจานตัวเองหมด
บางทีผมรู้สึกนะว่าอะไรรู้ไหม ผมอ่ะอยู่ตรงนี้มานานผมรู้ผมเข้าใจแต่การลงแบบอิทธิฤทธิ์หรือการแบบว่าทำว่าตัวเองสื่อหรือจิตเปิดอ่ะมันถามว่ามีไหมมันมีแต่เขาไม่พูดกันมากหรอกเพราะว่าไอ้ที่บอกว่ารับมาทั้งหมดอ่ะ ผมบอกเลยไปเอาออกไม่ได้เพราะทำไมเพราะว่าท่านไม่ใช่ หนึ่ง
ไม่ใช่อะไร
ท่านไม่ใช่สิวนะ
โอ้
ท่านไม่ใช่สิวท่านไม่ใช่นี่
ไม่ใช่ซีด
ท่าน ไม่ใช่สีท่านไม่ใช่ก้อนเนื้อนะไม่ใช่มะเร็งไม่ใช่อะไรไปตัดยังไงก็ไม่เอาไม่ออกเอาพูดจริงๆเพราะท่านเป็นพลังงานเขาเรียกอธิสมานกายมันเป็นอะไรรู้ไหมมันเป็นสัญญาเก่าสัญญาเก่าคือเป็นสัญญาข้ามภพข้ามชาติมาถึงณปัจจุบันมันไม่ใช่ ขยะหรืออะไรที่โยนออกไปได้ มันเพราะท่านเป็น อธิสมานกายคือกายละเอียดมีพลังงานมีวิมานมีบุญแล้วแถมว่าสามารถสื่อกับเราได้ด้วยพลังงานบุญเก่า ปัญหาของคุณก็คือคุณหลงผิดไปคิดว่าสามารถแยกออกได้ผมบอกเลยแยกออกกันจากกันไม่ได้เพราะอะไรเขาเรียกสัญญาจำไว้รูปนามวิญญาณเวทนาวิญญาณสังขารนะสี่อย่างเนี่ย เอาละเดี๋ยวผมจะไปละนะ
สี่อย่างทำไม
รูปห้าอย่างขันธ์ห้าไงรูปนามวิญญาณเวทนาวิญญาณสังขารถามว่า เรากับท่านเนี่ยถ้าไม่มีบุพกรรมร่วมกัน ท่านไม่มาแต่ที่ท่านมาท่านไม่ใช่ผีหนึ่งสอง ไม่ใช่ติ่งเนื้อไม่ใช่สิวและไม่ใช่อะไรที่สามารถเอาไปทิ้งได้แม้แต่ขันคุณเอาไปทิ้งได้แต่วัตถุแต่พลังงานน่ะยังแฝงเล้นซ่อนอยู่ในร่างกายจนวันตาย
อืม
เพราะอะไรมันเป็นสัญญาเก่าบุญวิบากนับข้ามภพข้ามชาติอนันตการนับไม่ถ้วนนี่คือของจริงและไอคนที่ชอบมาบอกผมว่าท่านบอกอย่างนี้ท่านบอกอย่างนั้นนะท่านบอกว่าท่านจะลงมาเพื่อโปรดสัตว์อ่ะคุณก็ลองไปแบบทำแบบไอ้นี่เด็กเค100 ล้านดู <laughs> เอางูไปแล้วพระศิวะลงมาเฉือนเฉือนเฉือน ถามว่าทำไม
อย่าไปทำอย่างนั้นอย่าไปแนะอย่างนั้น
ถามไม่ถามว่า มันคือคนเราเนี่ยมันไปจินตนาการน่ะ คุณต้องเข้าใจคำหนึ่ง
อืม
คุณไปจินตนาการแบบเขาเนี่ยคือเขาจินตนาการแล้วเขาเพ้อ พอเพ้อแล้วมันกลายเป็นโลก เทพ
ถ้าเป็นโรคก็ไปกินยา
มีสองทางเทพนั้นไม่ใช่อะไรที่จะมาสื่อกับคนทั่วไป
อืม
ที่สื่อจะสื่อกับคนที่สามารถเอาปัญญาเอาความคิด หนึ่งเอาปัญญาเอาความคิดและสามารถอธิบายให้คนเข้าใจได้สามอย่างนี้ท่านถึงจะสื่อ ถ้านอกนั้นแล้วไซส์เรื่องทั่วไปเรื่องรายละเอียดทั่วไปท่านจะไม่ยุ่งถามว่ารายละเอียดทั่วไปท่านจะไม่ยุ่งเพราะอะไรเพราะว่า มันคือโลกและมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามสถานะณปัจจุบันนั้นๆซึ่ง ท่านสั่งแค่พอประมาณพอประมาณในที่นี้คือเอ๊ะ มีหน้าที่ไปสื่อเทพนะและมีหน้าที่ที่จะไปตรวจองค์ตรวจเทพให้คนนะแค่นี้จบ นะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ย อาจารย์ เขาให้ผมมาอย่างงู้นอย่างนี้อันนั้นคืออะไรรู้ไหม
ให้อะไรให้อะไร
เขาให้ผมมาคุยกับอาจารย์นะ ออกวัตถุมงคลนะออกวัตถุมงคลให้อาจารย์อันนั้นอาจารย์ก็เข้าใจได้เรื่องออกวัตถุมงคลเพราะว่าคุณก็จะไปขาย <laughs> ผมเข้าใจผมก็ไปหารายได้ของคุณอันนั้นมันเรื่องของคุณแต่ผมเข้าใจผมก็นั่งเสกให้ได้แต่จะให้ผมมานั่งขายให้คุณผมคงไม่ทำนะเพราะอะไรเพราะว่า อาจารย์เองเนี่ย ก็ถามว่ารับเสกมงคลวัตถุมงคลไหมก็รับเสกมาเรื่อยๆแต่ถามว่า ท่านไม่ได้แบบให้ผม มายุ่งกับคนอื่นคือคุณต้องเข้าใจคำหนึ่ง เรื่องอะไรนะเขาเรียกว่าเรื่องผลประโยชน์นั้นมันทำให้คนผิดใจกันจึงไม่มีประโยชน์ที่จะมายุ่งวุ่นวาย <laughs> อันนี้พูดตรงๆนะตามหลักความจริงแล้วอีกอย่างหนึ่งผมเนี่ยอยู่วงการเนี่ยทั้งคนมีองค์ทุกอย่างมาผมเห็นทุกสิ่งมาจนหมด
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะ ต้องเอาแต่พอดีเอาแต่เข้าใจตรวจอ่ะตรวจให้ได้แต่ว่ามายุ่งวุ่นวายกันมากมันก็เท่านั้นเอาพูดตรงๆเลยนะ
อืม
คนเราอ่ะทำอะไรเนี่ยไม่ใช่ข้างบนจะสื่อมาทั้งหมดหรอกเขาโยนหน้าที่ให้แต่ปัจจุบันนั้นๆคุณมีหน้าที่ไปสอดรับศึกษาและพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะเข้าไปสู่จุดนั้นให้ได้เองนะไปแล้วนะครับนะติดต่อครับตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่
อืม
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอซิริ15
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบพระคุณมากค่ะสนใจบูชาเครื่องรางของขลังเทวรูปเทพพรหมเทวดาวัตถุมงคลต่างๆและเสียงครูนะคะติดต่อได้ค่ะ
นะตามนี้ครับนะ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15แล้วผมตามนี้ครับอ่ะจารย์โอมีอะไรไหม
ไม่มีแล้ว
ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ
ค่ะ